สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mintlalita แปดแปด หรือช่อง Minecraft Infinity ค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านการ์ตูนเรื่องเหล่าวายร้ายที่ฉันเลี้ยงดูมาอย่างดี ตอนที่ ห้าสิบเจ็ด แล้วค่ะ ตอนแรกเราคิดว่าเรื่องนี้จะจบจะจบแค่ตอนที่ ห้าสิบเจ็ด แต่จริงๆมีต่อนะคะทุกคน แต่แค่ว่าตอนนี้อ่ะก็คือในเว็บที่เราอ่านอ่ะเขายังไม่มีอัปเดตขึ้นมา ก็คือจะสิ้นสุดที่ ห้าสิบเจ็ด นะคะทุกคน เอาล่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ หลังจากที่เข้ามาพบเอียนเสร็จ ฉันก็ได้รับเวลาให้รักษาเขาอย่างเป็นทางการ วันละหนึ่งชั่วโมง เราได้ตกลงกันว่า ฉันจะทำการรักษาเอียนตลอดหนึ่งชั่วโมง บอกตามตรงว่าหนึ่งวันในพระราชวังน่ะสวรรค์ชัดๆเลย อาหารอุ่นๆถูกนำมาเสิร์ฟให้ในแต่ละมื้อ เครื่องนอนสะอาดสะอ้าน ในชีวิตนี้ฉันเคยถูกดูแลดีสุดขั้วถึงแบบนี้หรือเปล่านะ เพราะชีวิตฉันน่ะเคยชินแต่กับการดูแลคนอื่นมากกว่าเป็นฝ่ายถูกดูแลนะสิ เอ๊ะ ว่าแต่ไม่เห็นมีกลิ่นเลย ดอกไม้พวกนี้ออกจะสวยแท้ๆ เพราะว่ามันเป็นดอกไม้ที่บานเพราะใช้พลังมานะครับ อ่า งี้นี่เองใช้พลังมา ฮึ เสียงแบบนี้ พอดีว่าต้องรีบแต่งสวนก็เลยใช้เวทมนต์เข้ามาช่วยนิดหน่อยน่ะ ฝ่าบาทไม่ต้องรีบรู้ขนาดนั้นก็ได้ ไปไหนมาไหนก็ให้ซุ้มให้เสียงบ้างสิเพคะ ท่านนักบวชมีสมาธิจดจ่อจนไม่สนใจสิ่งรอบข้าง ท่านนักบวชงั้นเหรอกระอักกระอ่วนตั้งแต่เริ่มเลย ใช้พลังมานาทำให้ดอกไม้บานได้ยังไงกันเพคะ <coughs> ดอกไม้ควรจะมีกลิ่นหอมสิ อะ อะไรกันหรือฉันพูดอะไรผิด แค่ความวุ่นวายเล็กน้อยก็ทำให้ดอกไม้พังเละเทะได้ การใช้เวทมนต์มันช่วยฟื้นคืนได้เร็วที่สุดนะครับ นั่นหมายถึงเรื่องกบฏสินะ งั้นสินะเพคะ เอาละงั้นมาเริ่มทำการรักษากันเลยดีไหมครับ อะ เพคะ ไปกันครับ ทำไมถึงต้องมาในสวนด้วยล่ะครับ คงตอบไปว่าเพราะเจอกันในห้องมันน่าอึดอัดไง แบบนี้ก็ไม่ได้นะ ถ้าไม่ใช่เวลาแบบนี้จะได้ผึ่งแดดตอนไหนล่ะเพคะ แดด ก็นายไม่ชอบออกมาเดินเล่นนี่ เอ้ย ทรงไม่ชอบเดินเล่นนี่เพคะ น่าจะเอาแต่ขลุกอยู่ในห้องทำงานทุกวัน ก็จริงนะครับ ทำใจให้สบายแล้วดื่มชาสักแก้วสิครับ ขอชาร้อน หม่อมฉันจะไปเตรียมมาด้วยมาเดี๋ยวนี้เพคะ โอ้โห อย่างกับดูโชว์มายากลเลย โบกไม้โบกมือครั้งเดียวก็มีคนไปเตรียมชามาให้ พระวรกายเป็นยังไงบ้างเพคะ อืม พอตกกลางคืนแล้วนอนไม่ค่อยหลับครับ นอนไม่หลับ แล้วก็ไหล่ผมมันตึงๆเลยเจ็บนิดหน่อยน่ะ นี่เป็นสถานการณ์ที่ฉันไม่ได้คาดฝันเลยนะเนี่ย งั้นเดี๋ยวหม่อมฉันขอไปเอาน้ำมนต์ก่อนนะเพคะ ท่านนักบวชอยู่นี่ทั้งคนจะใช้น้ำมนต์ไปทำไมล่ะครับ อ่ะ คือไม่ใช่ว่าหม่อมฉันรักษาให้ไม่ได้ แล้ว แต่พอดีว่าพลังของหม่อมฉันมีข้อจำเพาะ อะไรเหรอครับ มันเจ็บนะเพคะ ขนาดไหนครับ นิดๆ ไม่นิดเท่าไหร่ สงสัยจังเลยนะครับ เอาเลยครับ แวก ดูพวกอัศวินข้างหลังนายซะก่อน ถ้านายแหกปากร้องด้วยความเจ็บแม้แต่นิดเดียว คอฉันหลุดแน่เลย ถึงจะเจ็บ เดี๋ยวผมทนเอาครับ ไม่ต้องห่วง ทรงทนไหวจริงๆเหรอเพคะ เจ็บมากเลยนะ ผมเป็นคนรักษาคำพูดครับ <sighs> งั้นก็ดีเพคะ ให้เขาลองเองสักครั้งน่าจะดีกว่า นายหาเรื่องเจ็บตัวเองนะ ว่าแต่ปกติแค่ยื่นข้อมือมาก็ได้แล้วนี่ครับ ทำไมถึงจับมืออย่างลึกซึ้งขนาดนี้ อุ่นจังเลย ไม่หรอกนะจะจับยังไงก็ไม่เกี่ยวอยู่ดี เริ่มรักษากันเลยดีกว่า เขาจะร้องไหมนะ เดี๋ยวก็คงปล่อยมือก่อนสินะ บางทีเขาอาจจะด่าฉันเลยก็ได้ ระหว่างรักระหว่างรับการรักษาน่ะ อุ๊บ อุ๊บ นี่ถือว่าใช่เสียงกรีดร้องหรือเปล่านะ เอาล่ะทุกคน คือตอนเนี้ยจบตอนที่ห้าสิบเจ็ดแล้วอะแต่ว่าตอนที่ห้าสิบแปดยังไม่มาเลยอะค้างคาใช่ไหม เราก็ค้างเหมือนกันค่ะทุกคน ถ้าเขาทางเว็บเขาอัปเดตเมื่อไหร่เราจะรีบมาอ่านการ์ตูนให้ทุกคนฟังเลยนะคะทุกคน แต่ตอนนี้ก็คือรู้แล้วว่าเอียนเนี่ยต้องการให้โคฮันนามาช่วยรักษาร่างกายของเขา เดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่ตอนที่ห้าสิบแปดนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมีการ์ตูนอีกเรื่องนึงมาอ่านให้ทุกคนได้ฟังนะคะ เร็วๆนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วย ไปละ บ๊ายบาย